สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอโนนไทยนะครับ มารายงานสถานการณ์น้ำนิดนึงนะครับตอนนี้ พื้นที่อำเภอโนนไทยเป็นพื้นที่ของบ้านผมเองนะครับแล้วก็ ทุกคนจะเห็นด้านหลังผมจะมีน้ำ ไหลผ่านทุ่งนาแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ ได้ข่าวมาว่า <coughs> ทางอ่างลำเชียงไกรนะครับทุกคนอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรซึ่งอยู่แถวแถวตำบล บันลังนะครับสถานการณ์น้ำไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะทุกคนก็คือประมาณว่า เริ่มรับน้ำไม่ไหวแล้วนะครับก็มีการปล่อยน้ำมวลมหาศาลออกมาซึ่งพื้นที่ใต้อ่างลำเชียงไกรก็จะมี ทั้ง ตำบลโนนไทย ตำบลบันลังอย่างที่บอกนะครับที่เป็นพื้นที่ใกล้เคียง และยังลามไปถึงอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายรวมถึงพื้นที่ต่างๆในเขตอำเภอเมืองก็ อาจจะพอได้รับผลกระทบอยู่บ้างนะครับซึ่ง ตอนนี้สถานการณ์น้ำที่โคราชเราไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็อยากจะขอให้ทุกคนได้ เฝ้าระวังและก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีประกาศออกมาแล้วนะครับว่ามวลน้ำมหาศาลกำลังจะ ออกมาจากอ่างลำเชียงไกรนะครับตอนนี้ผมจะให้ดู หน้าบ้านผม ซึ่งก็จะเป็น จะเป็นแบบนี้แล้วนะทุกคนก็จะมีน้ำ พัดผ่านมาแบบนี้นะครับเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากคลองนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่คลองไหลออกมาจากคลองซึ่งเขาเรียกว่าคลองสันเทียแถวนั้นนะครับ คนจะเห็นว่าน้ำเยอะพอสมควรนะครับ ไหลพาดมาแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันมีมันมีน้ำไหลล้นออกมาจากริมคลองที่อยู่ทาง ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไหลออกมาทางนี้ นะครับซึ่งบริเวณนี้ก็ ท่วมสูงพอสมควรนะทุกคน ตรงนั้นจะเป็นคลองนะครับไหลพาดมาอย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วจะเป็นน้ำน้ำที่เอ่อล้นลงมาแล้วก็ท่วมถนนมาอย่างนี้นะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีก นี่คือคลองที่ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับซึ่งชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะเรียกคลองนี้ว่าคลองสันเทียนะทุกคน จะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำตรงนี้มันมันอยู่ใน มันลดมันต้องลดระดับไปที่ประมาณครึ่งหนึ่งของตอนนี้นะครับ ตามที่เราได้เห็นกันบ่อยๆแต่ตอนนี้ น้ำมันสูงแล้วก็เอ่อล้นเอ่อล้นคลองออกมาแล้วก็พาดถนนออกมาอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่คือพื้นที่เขตของตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่ง แน่นอนครับตอนนี้หลายคนก็คงจะประสบปัญหาของ สถานการณ์น้ำ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิดแล้วก็ทั้งน้ำที่เอ่อล้นแล้วก็ไหลท่วมบ่ามาลักษณะแบบนี้นะครับหลายพื้นที่ก็ประสบกันแล้วนะครับทุกคน นี่ผมพาทุกคนมาดูแบบนี้ นะครับจะเห็นว่า มันล้นแบบนี้ในรอบหลายปีพอสมควรนะที่ผมได้เห็น น้ำลักษณะแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันต่อนะทุกคน ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้าปกติมันจะมีฝายนะครับ มันจะเป็นฝายน้ำล้นอยู่ตรงมุมนี้ นะครับซึ่ง ฝายตรงเนี้ย ตอนนี้มันโดนน้ำ พัดไหลท่วมฝายไปเลย ปกติน้ำฝั่งนู้นนะครับจะเยอะกว่าฝั่งนี้เพราะจะมีฝายตรงนี้กั้นอยู่อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม สูงขึ้นจะเห็นว่า ด้านหลังผมก็จะเป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับ ซึ่งก็ ท่วมแล้ว เอ่อล้นจากริมคลองแล้วก็ท่วมพาดถนนมาแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ อีกหนึ่งผลงาน ที่เกิดจากอิทธิพลของพายุ ลูกต่างๆนะครับที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้ในเขตของอำเภอโนนไทยนะครับ ซึ่งที่เราเห็น ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนเล็ก นะครับ ก็จะมี หลายหมู่บ้านแล้วก็หลายชุมชนที่เจออิทธิพลแบบนี้แล้วก็เจอมวลน้ำที่เยอะกว่านี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็น ยังเป็นส่วนเล็กส่วนน้อยซึ่งถ้า ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับจากที่ประกาศของ หน่วยงานภาครัฐที่ได้ประกาศว่า เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับของวันนี้ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ มวลน้ำมหาศาลจากอ่างลำเชียงไกร อำเภอโนนไทยได้ปล่อยน้ำมาเป็นจำนวนมากแล้วนะครับ คืนนี้ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ ที่จะได้เห็นน้ำที่เยอะกว่านี้ก็เป็นได้นะครับทุกคน ตกลงมาอีกแล้ว ซึ่งเป็น ตกหนักด้วยนะตอนนี้ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะทุกคน ซึ่ง ดูท่ารอบนี้ก็จะเป็นรอบที่แรง และเป็นรอบที่แรงพอสมควรด้วยนะครับตอนนี้ ก็ยังดีนะครับในทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยัง ยังคงอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆ นะครับ มีสถานการณ์มาบอกเรื่อยๆว่า มวลน้ำถึงไหนแล้ว แล้วก็โซนไหนที่จะต้อง ดูแลแล้วก็จะต้องระมัดระวังเก็บของขึ้นที่สูงอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก ดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะคืนนี้นะ เราจะนอนหลับกันไหม